สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้ รายการคนหาเรื่อง พยายามที่จะหาเรื่องราวที่เป็นที่น่าสนใจ ของท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai อยู่นะครับ เรื่องด่วนที่สุดครับเมื่อสักครู่นี้เอง คุณสนธิญาณชื่นฤทัยในธรรม หัวหน้าทีมของคุณกนกเจปองและคณะเนี่ย ได้ออกทาง YouTube ทางช่อง สถาบันทิศทางไทย แล้วออกมา ชี้แจงในประเด็นต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการลาออกจากช่องเนชั่น รวมถึง ได้ให้รายละเอียดว่าการที่จะเข้ามาทำงาน ในรายการโทรทัศน์ต่างๆโดยเฉพาะ การที่จะมีการแถลงข่าวในวันที่ 16 ที่ผ่านมาเนี่ย คุณสนธิญาณบอกว่า ไม่ได้พูดอะไรสักคำหนึ่ง เพียงแต่นักข่าวเนี่ยมโนกันเอง ดังนั้นตรงนี้เนี่ยก็โชคดีครับที่คุณสนธิญาณเนี่ยได้ออกมาพูดให้มันชัดว่าเป็นยังไง สิ่งที่ คุณสนธิญาณได้สรุป ชัดเจนเลยนะครับว่า จะนำเงินไปลงทุนเปิดช่องสถานีเอง ในชื่อ สถานี TOP TV ในเดือนมกราคม ส่วนสถานีนี้เนี่ยจะเป็นแบบไหนเราก็คงต้องติดตามรายละเอียดกันต่อไป แต่ผมเชื่อในความสามารถของคุณสนธิญาณชื่นฤทัยในธรรมครับว่าสามารถที่จะ จัดหาสถานที่ลงให้กับ ทีมของผู้ดำเนินรายการที่มีคุณภาพทั้งหลาย ที่เคลื่อนตัวเคลื่อนทัพออกมาจากช่องเนชั่นเมื่อเดือนที่ผ่านมา เราทุกคนขอให้กำลังใจกับคุณสนธิญาณชื่นฤทัยในธรรม และคณะของคุณกนกและเจปอง ให้ประสบความสำเร็จ ในการที่จะมาลงจอครับจอไหนก็ได้ จะเป็นจอ YouTube หรือว่าจะเป็นจอโทรทัศน์ ดิจิตอลหรือแบบไหนก็ได้ตามที่คุณสนธิญาณบอกว่า จะมีสถานีโทรทัศน์ชื่อ TOP TV เราต้องติดตามกันต่อไปนะครับเป็นข่าวด่วนจริงๆ
เดือนมกราคมนี้พบกันแน่นอนครับ ทีมงานทุกคนในนาม TOP TV เดี๋ยวจะมีรายละเอียดตามไป ขอกราบขอบพระคุณคนไทยที่ติดตามรอดูพวกเราอย่างใจจดใจจ่อเดือนมกราคมได้ดูอย่างแน่นอนครับ แล้วเราจะได้ทำหน้าที่ร่วมกันในการรายงาน ข่าวสารที่เป็นจริงเปิดโปงตีแผ่ความเลวร้ายของขบวนการทำลายชาติ
คนหาเรื่อง หาเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟัง สวัสดีครับ